อยากรู้วิธีไหมครับว่าเก็บเบอร์ยังไงครับให้เก็งกำไรได้แล้วก็เจ็บตัวน้อยที่สุดครับอยากรู้ชมคลิปนี้ครับวิธีการซื้อเบอร์มงคลให้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะ1คุณต้องศึกษาก่อนนะว่าถ้าขึ้นต้นด้วยเป็นเลขเสน่ห์ปิดท้ายด้วยเลขปัญญาเลขแบบนี้อาจจะดูแพงหน่อยแต่มีราคาจริงครับแล้วราคาตกยากมีโอกาสราคาขึ้นเยอะแล้วถ้าเกิดคุณซื้อให้เป็นคือซื้อไปใช้เลยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้คุ้มใช้อะและเวลาขายก็ไม่ซีเรียสที่สำคัญถ้าจะเอาให้ถูกหน่อยก็พยายามดูเป็นรายเดือนไปเลยถ้าเราคิดว่าเราใช้รายเดือนอยู่แล้วเนื่องจากรายเดือนเนี่ยพ่อค้ามักจะปล่อยในราคาถูกเพราะฉะนั้นดูเป็นรายเดือนก็ดีแล้วถ้าเกิดว่าซื้อให้มันเก็งกำไรได้มากกว่านั้นเนี่ยผมจะให้ทริคครับมันจะมีเลขนอกกระแสครับที่มีโอกาสราคาเติบโตในอนาคตเดี๋ยวผมจะกระซิบบอกนะก็จะมีเช่นพวก782ครับ287พวกนี้ถ้าพลิกไปพลิกมาเลขชุดนี้ใช้ได้แล้วมีโอกาสราคาแพงขึ้นในอนาคตเลือกตำแหน่งด้านหน้าไว้ยิ่งดีหรือเป็นชุดเช่น632 236ชุดแบบนี้ก็ต้องแอบกระซิบว่าถ้าขึ้น3ตัวหน้าแล้วยิ่ง4ตัวท้ายมีเลขปัญญาซะหน่อยนะมีโอกาสราคาขึ้นแล้วไปได้อีกไกลครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณศึกษาหน่อยนะครับแล้วก็รู้จักเปิดเสน่ห์ปิดสติและถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะซื้อใช้จริงๆอ่ะก็ไปซื้อเป็นรายเดือนคุณจะยิ่งเก็งกำไรได้ในอนาคตครับส่วนคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลไหมก็เว็บไซต์ decoder159 หรือ @decoder159 เข้ามาขอนัดคิวครับให้พนักงานผมได้ทำนายให้ครับ